สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าเจอแต้ม 1888 สุดมัน ต้านไม่ไหวต้องใช้น้ำมันหมูทาตัวนะครับ ก็นะเจอแต้มแรงกิ้งสูงๆนะครับ วันนี้ช่างยันต้องใช้น้ำมันหมูทาตัวเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ วันนี้เราอยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะจับคู่มาเจอกับคุณอาชานะครับ01 ผู้มีเรตติ้งนะอยู่ที่ 1888 นะครับโอ้โหตอง8เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ คุณอาชาเป็นสีขาวนะครับ ผมช่างยันก็ สีดำนะครับ วันนี้นะก็เล่นเป็นม้ายงขวาตามที่เราถนัดนะครับ คุณอาชาเปิดเป็น ม้าเทียมมานะครับ ก็ เล่นตามรูปนะครับเพื่อนๆนะถนัดแบบไหนเคยเล่นอย่างไรก็เล่นไปอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนะแต่นี้เขาก็ใช้ เม็ดขึ้นมานะหวังจะต่อเราอีกนะฮะก็ต่อเขากินกันไปนะครับ ผมก็จะไปโจมตีหน้าบ้านเขาเหมือนกันนะครับเพราะม้าขวานะฮะเป็นม้าสายบุกนะครับ ไม่ใช่สายตั้งรับนะครับ แล้วก็ช่างยันก็ ชอบบุกนะฮะชอบบุกนะชอบ อัตราเสี่ยงก็มีเยอะนะครับ <laughs> ตอนนี้เขากินตัดเข้ามานะแล้วก็หน้าโคนเขาก็จะเป็นแท่นนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตรงนี้นะครับผมเห็นว่านะครับ หน้าขุนเขานะฮะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ มันบางๆยังไงก็ไม่รู้นะผมก็โจมตีเลยนะครับ นะฮะเพราะเบี้ยเราผูก ม้าเราผูกเบี้ยหงายอยู่แต่นี้เขาไม่กินครับเขาสร้างหน้าบ้านนะครับ เมื่อไม่กินนะ ก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ ทางขวาตีไม่ได้เราก็ต้องขยับไปตีทางซ้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่นี้นะผมเห็นว่านะครับด้านหลังเขาเนี่ย ม้าเขายืนนะครับแล้วก็ไม่มีตัวผูกนะครับผมก็ใช้เรือกดม้าไว้ก่อนนะครับ นะฮะแต้มนี้ นะครับผมก็มีแผนอยู่ในใจนะครับเพื่อนๆนะฮะผมจะโดดม้าไปตำแหน่งนี้นะฮะ แล้วก็ นะครับ จะใช้เรือนะครับกินม้านะฮะแล้วก็ เขาต้องใช้โคนกินนะครับโอ้โหมันนะครับเพื่อนๆแต้มนี้นะฮะ วัดเลยครับ ดังใจนะฮะช่างยันคิดไว้แล้วนะฮะต้องไปนะครับกินเข้าไปครับ มานะฮะดังกรวบนะครับนะฮะ กูต่อสู้เขาจะกินไหมครับเรือนะฮะโอ้โหเรือตัวเบลเลอร์นะครับเห็นไหมฮะโคนเขาขาดนะครับ แต้มนี้เดิน นะฮะแล้วก็กินโคนเข้าไปตวงครับโอ้โหเพื่อนๆเรือลำหนึ่งแลกได้ มากับโคนครับสุดคุ้มครับแต้มนี้นะฮะ บอกแล้วนะมันก็มีแต้มที่ นะสวยงามบ้างไม่สวยบ้างแต่นี้ผมก็ใช้ม้านะมาจับเบี้ยเขาก็แทงเบี้ยแน่อ้าวเขาแทงมานะครับ แต่งมาผมยังไม่กินนะครับ ก็ขยับม้าไปจับโคนเขาให้เขาเสียจังหวะนะครับ เพื่อนๆนะ ก็ช่างยันก็ เคยคุยเคยบอกกับเพื่อนๆนะฮะทุกครั้งนะครับพยายามเน้นนะครับ เราให้เดินนะให้ได้เปรียบนะครับ พยายามให้ได้ที่เดินนะสำคัญที่สุดนะครับ บังคับให้เขาต้องรับเรานะครับ อย่าให้เราเดินตามเขานะครับ ถ้าเราเดินตามเขาเมื่อไหร่ก็นะฮะจะเป็นรองนะครับ เสร็จเขาทุกรายไปนะครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งนี้เขาก็ใช้คนเขาถอยเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ช่างยันก็มีเรือลำเดียวนะครับ นะ ก็มีม้า2ตัวสู้กับเรือโอ้มันนะครับแต่นี้คือจริงๆเนี่ยเขามีเรือเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เขาออกมานะด้านหลังมาด้านหลังบ้านเราเนี่ยมันลำบากนะครับ เพราะเรือมันอานุภาพมันร้ายแรงแล้วมันขึงได้เยอะนะครับ แต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยเราสู้ได้ครับสู้ได้นะเรายังพอสู้เขาได้นะครับ เพราะตัวใหญ่แล้วก็มีเยอะแล้วมีตัวป้องกันขุนได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็ม้าเขาก็มีตัวเดียวนะผ้าอากาศ เราก็ยังมีผ้าอากาศมีทิ้งบอมได้2ตัวนะครับ นะ ตอนนี้ก็ใช้เรือมากดขุนผมนะครับ นะ ใช้เรือมากดขุนนะ เล่นไปก็ต้อง ระวังหน่อยนะครับ ตอนนี้นะช่วงนี้เพราะว่าเรา อาวุธเรามันเขาเรียกขามันสั้นหน่อยถึงจะมี ตัวที่ได้เปรียบก็จริงนะแต่ขามันสั้นนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับแต่นี้ก็โดดม้าขึ้นมา จับเบี้ยหน้าอ่านนะเขาวางทำลายด้านซ้ายมือเรานะครับ ตรงนี้นะขุนเราก็ค่อนข้างจะ ยังไม่เป็นไรครับยังปลอดภัยอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เห็นว่า เบี้ยเขาขาดนะครับนะเราบังคับ ให้เขาเดินตามเราอีกแล้วครับ เพื่อนๆนะ ต่อมาด้วยครับนะครับ นะจริงๆผมต้องการจะต่อมาเขาออกนะครับนะถ้าเขาไม่ต่อมาเขาก็เบี้ยเขาก็จะขาดนะครับ แต่นี้ก็กินตัดกันไปเขากินม้านะเราก็กินเบี้ยแยกกันไปนะครับ โอ้โหเรือก็ออกมาหลังบ้านนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะครับ ก็ ต้องกันไหมครับ ตำแหน่งนี้ผมใช้ม้าไปกันไหมนะก็สวยงามนะครับเพื่อนๆนะ ไม่กันตำแหน่งเขาหงายด้วยนะครับเขาโดดกลับมาไล่ม้านะครับ เล่นหมากรุกนะฮะอันนี้ ที่ผมเดินม้ามากันเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็จะต้องเดินม้า กลับมาตานี้ด้วยนะครับเวลาคิดนะครับเพื่อนๆหรือน้องๆมือใหม่นะครับ คิดเนี่ยเวลาเราเดินแล้วเนี่ยนะครับ พยายามนะฮะคิดล่วงหน้าไปด้วยนะครับว่าเดินกลับไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อจะไปยังไงต่ออีกประมาณสัก2ตาหรือ2ตานะครับ นะมันจะดีนะครับ แต่นี้นะครับผมก็พยายามจะเอาเรือออกไปโจมตีเขาบ้างนะครับนะได้พื้นที่นะ ต้องการเอาเรือออกไปนะครับ เขาก็ใช้เรือมากันนะไม่ให้เราไปรุกเขานะครับ ตรงนี้ดูหมากนะก็ยัง สูสีคู่คี่กันอยู่นะครับถ้าเบี้ย2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะถ้าเราเดินขึ้นไปหงายได้นะครับ โอ้โหสู้เรือได้เป็นลำๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเบี้ยผมมันขาดนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆนะมันขาดนะครับ เขายังไม่กินนะฮะมันยังขาดผมก็เลยยังห่วงเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เขาก็มาตีรุกนะครับ แต่นี้เขามาตีรุกเดี๋ยวเขาหวังจะหงายนะครับ ผมก็ขึ้นไป นะครับ ก็ต้องห่วงตัวไว้ก่อนครับอย่าให้เขากินง่ายง่ายๆครับเพื่อนๆนะฮะเขาตีรุกอีกแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ แต่นี้ เอาโคนมาปิดนะเอาโคนมาปิด นะก็ดีนะครับแต่ว่า ก็ต้องระวังว่าเขาจังหวะเขาจะจับตาม้าเรานะครับเพื่อนๆนะไอ้เรือลำนี้อยู่ด้านหลังนี่มันก่อกวนน่าดูเลยครับเพื่อนๆนะ ผมก็เดินลำบากนะครับต้องระวังไปเดี๋ยวโดนตีรุก ห่างพวกพี่น้องก็ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวขาด นะครับ หน้าแต้มนี้นะมาถึงตรงนี้ก็ยังพอสู้ได้นะยังพอเล่นกันได้นะครับ ผมบอกว่าต้องผม หมุน ผมเอาเบี้ย2ตัวไปหงายมันสู้เรือได้เป็นลำๆเลยนะครับ นะช่างยันนะครับ เจอผู้มีเรตติ้งสูงๆนี่ก็เดินคงยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่เดินง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะ ต้องระแวดระวังให้ดีนะครับ นะ แต้มนี้ช่างยันก็ จะไฟกับเขาอีกแล้วครับเพื่อนๆนะ ตีรุกไปนะฮะกินเขาก็ไม่ได้กินก็กินรุกอีกนะครับกินรุกแล้วปิด มันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะกินแล้วปิดกินแล้วลงหงาย มันก็ดีนะครับเพื่อนๆนะเอากิน เขาไม่ได้ดิเขาต้องกินเราตำแหน่งนี้ผมก็เสริมเบี้ยขึ้นไปนะครับ เสริมเบี้ยขึ้นไปเพื่อ จะไปจ่อหงายนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะครับ ก็ม้าขาดอีกครับ ม้าขาดนะครับแต้มนี้นะฮะผมก็คิดแล้วนะครับผมก็ตำแหน่งนี้ต้องหมุนม้านะครับ กลับมาผูกโคนให้ได้นะครับเพราะว่าโคนเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับนะโคนตัวหลังนะครับก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับ แต้มนี้นะผมก็ต้องหมุน ม้านะ หมุนม้ามานะครับ มาผูกโคนนะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องใช้เรือไปจับโคนนะครับเพื่อนๆนะ แล้วเราก็กะว่า จะไปหงายได้ด้วยนะฮะหงายค่อมเรือค่อมโคนได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มนี้นะฮะ คุณอาชานะครับ แต้มนี้นะผมหงายก่อนก็ไม่ดีนะเขากินรุกก่อนนะครับเพื่อนๆนะเราก็ ไม่ดีนะ ผมก็เลยไม่ยอมหงายนะจริงๆเราอาจจะหงายก็ดีกว่าก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ โอ้เดี๋ยวเราก็หงายได้นะครับเราก็หงายได้นะเขาก็ตีรุกอีกแล้วนะครับ นะ ก่อกวนนะครับ แต้มนี้ก็ ต้องลองวางตัวหน้าดูนะครับเพราะเรือมันอาวุธมันยาวครับเพื่อนๆนะฮะมันยาวยาวมาก ผมก็ต้องหลบไปหลบมาหลบไปหลบมานะครับ จริงๆแต้มมันก็ ดูแล้วนะครับศักก็น่าจะเป็นต่อเขานะฮะแต่ว่า เราเดินยังไงนะครับนะแต่นี้เขากินมาแล้วนะครับเขาไม่ทนแล้วนะเขากินมาแล้วนะครับ เขาก็ใช้ขุนขึ้นมานะครับ ผมก็หงายไม่ได้อีกนะครับเพื่อนๆเอ้ยหงายไม่ได้เบี้ยขาด แต้มนี้นะครับ นะ โอ้โหเรือเขาออกมาแล้วครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะครับช่างยันนะครับ ช่างยันจะทำยังไงดีครับเนี่ย เขามาแล้วนะครับนะ ออกมาหลังบ้านนะเรือมาก่อกวนเราแย่นะครับนะ โอ้โหเขามากดแล้วครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้นะมากดม้านะครับ ผมก็ ดูแล้วนะยังไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ จะเดินเรือมากินเบี้ยเขานะฮะ มันต่อดีนะต่อเรือเอาเรือออกก่อนดีกว่าไหมฮะนะเอาเรือออกก่อนดีกว่าครับ นะฮะดูที่เขาจะกินไหมโอ้ถ้าเขากินนี่เขาเป็นรองบานเลยนะครับเพื่อนๆนะ เขาไม่ยอมกินครับเพื่อนๆนะ โอ้โหแต้มนี้ เขาไม่ยอมกินนะฮะ <coughs> ช่างยันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อีกแล้วนะครับ ก็ ถือว่าโอ้โหเป็นแต้มที่พลาดนะครับช่างยันพลาดนะครับแต้มนี้นะเพื่อนๆครับเพราะว่าเขามากด2ปากนะครับ นะฮะ โคนเสียอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ จริงๆแต้มนี้นะผมน่าจะทิ้งโคนไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ นะ ผมเสียโอกาสนะผิดพลาดนะครับเพื่อนๆนะต้องขออภัยนะครับ เขามาก่อกวนแล้วเขาเรือสองลำมันอันตรายมากนะครับ แต้มนี้นะผมก็หวังว่า จะแทงโคนขึ้นไปนะ จังหวะเขามากินลูกอีกโอ้โห จบเลยนะครับเพื่อนๆนะช่างยัน นะครับจากเป็นต่อนะฮะตอนนี้จะเป็นลมแล้วครับนะฮะ โอ้โหลอยโคนขึ้นไปนะฮะแต้มนี้พลาดอีกแล้วนะฮะ นะ เขาก็ กินนะครับกินไม้อีกตัวนะฮะโอ้โห หมดกันครับช่างยัน หงายอีกนะโอ้โห จอกิน เบี้ยเราอีก โอ้ น่าเป็นรองนี่เป็นรองตลอดนะต้องรับตลอดเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหนะครับ เอากดจับซ้อนอีกนะครับ ซ้อนก็ซ้อนไป นะครับ ซ้อนก็ซ้อนไปไม่เป็นไรครับ กินกินไป นะหนีไปก่อนตัวนึง นะครับเขาต้องกินแน่นะ เขาต้องกินเราแน่นะ เราก็ทิ้งเลยดิทิ้งเลยครับนะ ตามนี้ผมก็ทิ้งไปเลยนะครับผมก็ ไม่เอาแล้ว นะฮะ ตอนนี้โอ้โหคิดยังไงนะครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นรองบานเลยครับหน้าเขาต่อเรืออีก เขาไม่ให้เราออกก็ต่อเรืออีก เขาต่อเรือเขาพลาดนะครับแต้มนี้นะโอ้โหได้กินมาคืนตัวหนึ่งโอ้ นะ หาเหมือได้ไหมครับเพื่อนๆ นะครับ ขอเรือมากดนะเบี้ยนะผมไม่สนใจครับ มากดผมเหรอ นะครับ เขาก็กลัวลูกจนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะฮะเขาก็กลัวลูกจนเหมือนกัน นะครับ แต่มันไม่จนนะครับไปขู่ๆเขาอย่างนั้นแหละครับนะ แต้มนี้นะครับ ช่างยันก็ต้องกัดฟันทนนะเหลือ2 นาทีครับเวลาก็น้อยเหลือเกิน นะครับ เวลาก็งวดงวดเข้ามาเต็มที่เต็มที่นะฮะ ผมก็ต้องพยายามกินเขาให้คืนให้ได้บ้างครับเพื่อนๆนะ ถ้ากินไม่ได้นะครับถ้ากินเบี้ยได้2ตัวนะไอเบี้ยหงายกับเบี้ยความตรงนี้นะมันสู้เรือได้นะครับเพื่อนๆ สู้เรือได้เลยนะฮะแต่มันจะต้านอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เพราะเรือนะมันแรงแล้วก็เบี้ยเขาอีก2ตัวก็ ค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพได้นะฮะแถมนี้เขากินเบี้ยผมก็กินเขาเข้าไปนะ จะช่างยันจะ ไปยังไงดีนะครับเขาไปลุกดีไหมนะกลับไปไล่เรือนะครับป้องกันขุนไว้ก่อนนะครับ เอาไปบังขุนได้นะเขาลุกมาก็ปิดนะครับ ปิด โอ้โหเวลาเหลือนาทีกว่าๆนะครับเพื่อนๆนะเวลาเขาจะหมดเวลาเขาก็เยอะ นะครับ ตอนนี้นะฮะในใจผมนะครับคิดอย่างเดียวนะครับหาเหมือยังไงนะครับ ผมเคยเจอนะรูปแบบอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยว ผมก็ต้องรอจังหวะนะรอโอกาสนะฮะว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ ก็ตีลูกให้เขาออกไปไกลๆก่อนนะอย่ามายุ่งนะฮะ อย่ามาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ก็กันเขาไว้นะครับไม่ให้เขาเข้ามานะฮะ ก็ เหลือออกนะครับเวลาเหลือน้อยนะครับเหลือนาทีกว่าๆนะครับ เขาจะมาตีลูกเราอีกนะเราก็ไม่ให้เขาอยู่ตีลูกเขาอีกครับเพื่อนๆตีเข้าไปนะกวน ตีอีกนะฮะมันต้องตีไหมฮะ ตีเขาปิด ตีเขาปิดนะครับ ปิดไปนะครับเหลือนาทีแล้วนาทีครึ่งนะ หลบนะครับ หลบทางนี้นะเขาจะมาตีลูกเราอีกนะครับตีลูกอีกครับเขาปิด ปิดเดี๋ยวก็จะตีลูกเราไหม ตีลูกเราไหม เขาจะตีลูกเราไหมเอาเราออกมานะเดี๋ยวตีลูกอีก เหลือนาทีเอามาทางนี้ครับ เขาตีลูกอีกแล้ว หลบครับนะ โอ้โหมันนะครับเพื่อนๆเอา มาอยู่ใกล้ๆเหมือนตีลูกอีกครับ <laughs> เล่นกับเวลานะครับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ โอ้จะตายไหมเนี่ยเราเนี่ยเหลือนาทีนิดนึงนะนาทีเดียว สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยช่างยันเอามาเรือมาทางนี้อีกแล้วครับผมก็ออกรบ เขาตีลูกไหม นะก็จะตีลูกไหมเอาเขาตีลูกอีกนะครับตีก็ตีไปครับ <laughs> ตีก็ตีไปอ่ะ ตีอีกไหมครับ โอ้โห เบี้ยสองตัวนี้เบี้ยหงายเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยเขาตีลูกโอ้โหแต้มนี้ติดเรือครับ ติดเรือนะครับ เหลือ59วินะครับ เขากินนะครับโอ้โหผมกินเขาไม่ได้ครับเพื่อนๆฮะกินเขาไม่ได้ครับแต่แต้มนี้นะผมก็อยากจะให้เขากินเบี้ยอยู่แล้วนะ ผมอยากจะให้เขากินเบี้ยไปเลยนะเพราะว่า ผมบอกแล้วนะมันมีวิธีมีเคล็ดลับนะครับที่เราจะหาเหมอนะ หาเหมอได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ผมต้องการ ตอนนี้ก็ต้องการนับ8นะครับ นะฮะ ติดเรือนะครับ ติดเรือเขาไม่ยอมครับตอนนี้เขาเรือมากดนะครับผมตีลูกแต้มนี้นะครับสุดยอดครับเพื่อนๆนะถ้าเขาไม่เอาเรือกินนะเอาเรือกินนะครับผมตีลูกครับ อ๋อ ตีลูกผมจะนับ8ครับตอนนี้เอาตีลูกอีกนะครับ นับ8เหลือ36 34วิเอาตีลูกกินไหมเอาไม่กินตีลูกอีก เหลือ33วิครับกินไหมไม่กินตีอีก โอ้โหเดี๋ยวเหลือเวลาเยอะเอาก็กินครับ เอานับครับนับ เอานับครับนับ2 1 2 3 4 5 6ครับ6นะเวลาเหลือ29วิ6แล้วครับ7 7ครับ7ครับ นะเขามี8นะครับเอาขอลุกเราไม่จนแน่นอนครับเพื่อนๆนะอย่างนี้นะครับนะฮะ โอ้โห เสมอได้ครับเพื่อนๆนะฮะเสมอกันแล้วครับ ถ้าเขาลุกเราไม่จนก็ เสมอครับ เสมอเลยครับโอ้โห นะสุดยอดครับวันนี้เอาน้ำมันหมูทาตัวนะตามชื่อเรื่องนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับช่วยกันคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกับช่างยันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย